สวัสดีครับเพื่อนๆทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ อยู่กับผมครับที่นี่ เขางูฮะ วัดราชสิงขรหรือว่าถ้ำฤาษีครับผม ด้านข้างก็เป็นพุทธฉายครับตัวนี้เป็น ศาลเจ้าพ่อเขางูฮะ เดี๋ยวไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวขึ้นเขากัน ด้านข้างศาลเจ้าพ่อเขางูก็จะมี พุทธฉายฮะตรงนี้ก็เป็น พุทธรูปปูนปั้นแกะสลัก อยู่ ริมผาหินครับ ใหญ่ครับ วงใหญ่ครับ มองเห็นแต่ไกลเลยฮะริมถนน ไปชมด้านในกันครับ ศาลเจ้าพ่อเขางู ลุงออสของเราก็ไม่รู้ไปบนบานศาลกล่าวอะไรนะครับ นี่ก็คือ ตรงรูปหล่อศาลเจ้าพ่อเขางูครับผม ตรงโซนนี้ก็จะเป็นเขาจัดเป็น อุทยานหินเขางูฮะมันจะวนรอบ ภูเขาครับผม แล้วก็ ที่นี่เป็นโบราณสถานเก่าแก่มากครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูครับ ครับบริเวณใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเขางูก็เป็นนี่ฮะ มีพระพุทธฉายครับ แล้วก็เป็นถ้ำฤาษีเขางูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากครับที่นี่ แล้วก็พระพุทธฉายนี่ก็เก่าแก่พุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบสามนู่นแหละครับเป็นปรางปฐมเทศนาครับปรางเนี่ย หรือปรางแสดงธรรมเทศนานั่นเองครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูครับเพื่อนๆ สายมูไม่ควรพลาดครับที่นี่ เดี๋ยวขึ้นไปชมกันเลยนะครับ ทางก็ไม่ได้ลำบากอะไรฮะ ขึ้นบันได ไม่กี่ขั้นฮะก็ถึงแล้วฮะถ้ำข้างบน พอขึ้นมาข้างบนก็ รอบๆเราจะมองเห็นอุทยาน เขางูฮะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ ด้านในนี้ก็เป็นเก่าแก่มากครับเป็นพันๆปี ในหลวงรัชกาลที่เก้าสมเด็จย่าก็เคยมาครับผม เนี่ยฮะพุทธฉาย คาดกันว่าตั้งแต่สมัย ศาสนาพุทธนะฮะครับเผยแผ่ศาสนาที่นี่ รูปลักษณ์ก็ คือมีปิดทองมีอะไรไว้ ดั้งเดิมโบราณก็มีมาอย่างนี้แหละ ด้านข้างองค์พ่อก็จะมีโถงถ้ำครับ โถงถ้ำด้านในนี้ โถงถ้ำพุทธรูปอีกถ้ำหนึ่งเล็ก เห็ดขึ้นเลยครับตัวนี้ ความชื้นมีความชื้น ส่วน ถ้ำโถงเล็กด้านข้างฝั่งซ้ายก็ เป็น พ่อปู่ฮะ เนี่ย มุดเข้าไปครับ องค์พ่อปู่ฤาษี ผม ด้านข้างนี้เลยนะครับทุกท่าน นี่ครับ ก็เมื่อคืนมีฝนตกก็ถ้ำของพ่อปู่ก็ มีน้ำซึมลงมา แฉะนิดนึงครับ สาธุ องค์พ่อปู่ ฤาษีตาไฟที่เนี่ยเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ใคร สายมูต้องมาบนบานนะครับดูจากไม้เท้าครับ ที่มาถวาย เก่าใหม่เต็มไปหมดแล้ว ให้พ่อปู่ฤาษี โอเคนะครับเพื่อนๆทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย